บ
สวัสดีค่ะ รายงานตัวกันสักนิดหนึ่งจ้า
เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 11 กรกฎาคม 2566 ศิลปินฮิปฮอปอิสระคนสมุทรสาครวัย 27 ปี ซึ่งก็คือน้องบุ๊กไตรภพ เกตจรัสวันหรือว่าบุ๊กไคลิว ได้เดินทางมายังสถานีวิทยุ MC Radio 95.25 FM เพื่อมาโปรโมทซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขาที่มีชื่อเพลงว่า ขวัญใจไปหาชน เพื่อให้ชาวสมุทรสาครได้รู้จักกันค่ะ น้องบุ๊กได้เล่าว่าตนเองเป็นคนชอบเพลงแนวแรปฮิปฮอปมาก แล้วก็เป็นแรปเปอร์นักร้อง นักแต่งเพลงที่เป็นคนสมุทรสาครแต่กำเนิด ซึ่งทำเพลงครั้งแรกในปี 2018 เป็นแรปเปอร์ที่ไม่จำกัดแนวเพลง ชอบทำเพลงหลาย ๆ แนว และเคยมีผลงานมาแล้วมากมาย ทั้งของตัวเองและเพลงที่ร่วม featuring และผลงานที่ทำให้คนรู้จักมากขึ้นก็คือเพลงคุณไสของ MP ซึ่งปัจจุบันน้องบุ๊กก็อยู่ในวงการเพลงมาแล้วถึง 4 ปีด้วยค่ะ และวันนี้ค่ะน้องบุ๊กก็ได้มีเพลงใหม่ล่าสุดกับเพลงที่มีชื่อว่า ขวัญใจไปหาชน ก็ได้มีการชักชวนแวนโกะรัชพลผู้ทอง แรปเปอร์มาแรงจากรายการ The Rapper 2 ที่โด่งดังเป็นอย่างมากจากเพลงเก็บทรงไม่อยู่มาร่วม featuring กับเพลงของน้องบุ๊กอีกด้วยค่ะ ซึ่งเนื้อหาเพลงขวัญใจไปหาชนได้พูดถึงเพื่อนดื่ม ที่เมื่อไหร่ได้ออกสตาร์ทก็มักหายไปอยู่โต๊ะอื่น ไม่เคยกลับโต๊ะตัวเองทำตัวเหมือนคนกว้างขวาง รู้จักคนทั้งร้าน โดยเพลงนี้ค่ะน้องบุ๊กได้แรงบันดาลใจมาจากคนใกล้ตัว และเชื่อว่านักดื่มทุกคนก็ต้องมีเพื่อนแบบนี้เหมือนกันแน่นอน โดยเพลงนี้เป็นเพลงแรปสนุกสนุกโจ๊ะโจ๊ะสามช่าโยกย้ายได้ทุกจังหวะ และยังได้สองนักแสดงคนดังจาก TikTok อย่างโนอาพยมนจิราพัฒนสกุล และฟักแฟง ธนชา พิงพิทยากุล มาช่วยแจกความสดใสในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ อีกทั้งยังได้ดีเลย์โปรดิวเซอร์คนดังมาช่วยโปรดิวเซอร์เพลงนี้ให้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของบุ๊คไคลิวได้ทาง IG บุ๊คไคลิว Facebook บุ๊คไตรภพและ YouTube KL Official ค่ะ
สวัสดีครับ ผมบุ๊ค KL นะครับผมเพิ่งปล่อยซิงเกิลล่าสุดไปนะครับ ชื่อเพลงว่าขวัญใจไปหาชนนะครับผมเพลงนี้ได้น้องแวนโกะมา featuring ด้วยนะครับ ก็ฝากทุกๆคนติดตามนะครับ ในช่องทาง YouTube ของ KL Official นะครับ แล้วก็จะมีเพลงเก่าๆ แล้วก็เพลงใหม่ทุกเพลงก็จะลงในนั้นหมดเลยนะครับ แล้วก็ช่องทาง TikTok นะครับไคริวนะครับ แล้วก็ Facebook หรือว่า Instagram ก็บุ๊คไคริวก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ เข้ามาฟังกันเยอะๆนะครับ